สุดอบอุ่น หนุ่มศรรามกราบเท้าขอพรผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิต พระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่มากความสามารถหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ ซึ่งวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเกิดของเขาอายุครบ สี่สิบแปด ปี บอกเลยว่าหนุ่มศรรามเป็นอีกหนึ่งคนที่กาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ และอายุเป็นเพียงตัวเลข โดยทางด้าน อินสตาแกรม ของเขาโพสต์คลิปคุกเข่ากราบคุณแม่ พร้อมระบุข้อความว่า วันเกิดกราบมามะ กราบป๊า ขอบพระคุณที่ทำให้ชีวิต ให้ข้าวให้น้ำ ให้การศึกษา เลี้ยงดูอบรมสั่งสอน ให้เป็นคนดี รู้จักบุญคุณคน พึงพอใจในสิ่งที่ตนมี สั่งสอนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมเป็นเครื่องนำทางชีวิต กราบขอบพระคุณบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆวงการ ผู้ที่มีพระคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสให้ความเอ็นดู ให้คำสั่งสอน ให้การสนับสนุนและค้ำจุนในเวลาตกยาก ที่สำคัญที่สุดกราบขอบพระคุณแฟนๆ ทุกคนที่รักและเมตตาผมมาตลอด ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และยังเผื่อแผ่มาให้วิจีด้วยครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคำอวยพรและขออวยพรให้ประเสริฐทั้งหลายที่ทุกคนอวยพรจงย้อนกลับไปสู่ทุกคนมากเท่าทวีคูณนะครับ ด้วยความรักและเคารพเสมอครับ